อยากจัดไฟถ่าย เอ็ม วี live show แต่ไม่มีไอเดีย SidusLink ช่วยคุณได้
ถ้า SidusLink อะครับฟีเจอร์ที่เด่นๆก็คือตัว Magic Program มันค่อนข้างง่ายเลยครับ เรา assign ไว้ไฟแต่ละดวงเนี่ยเข้าไปที่ตัว control ใช่ไหมครับ พอ assign แล้วเนี่ยเราก็กดเลยว่าอยากให้ดวงไหนเล่น มันก็คือจะเป็นหน้าตาโปรแกรมแบบนี้เนาะเวลาเรา assign ทุกอย่างไว้ในในแอปแล้วเนาะพอเรากด
ครับ
play ปุ๊บเนี่ยมันก็จะเริ่มเล่นตาม sequence ของมันที่เราได้วางทุกอย่างเอาไว้ครับสามารถ
อ่า ครับ
grouping ไฟได้หรือเราจะเล่นทีละดวงอะไรเงี้ยก็ได้ครับ พอเราเข้าหน้า Magic Program อะครับ มันก็จะมีทั้ง Magic Program ที่เป็น Go เราก็จะมี pattern มาให้ แล้วเราก็จะมีเหมือน preset อะไรเงี้ยครับ แล้วก็ Magic Program Pro เนี่ยเราสามารถ custom ทุกอย่างได้เอง แล้วเราเริ่มต้นในการที่เราเพิ่มไฟครับ ก็คือเราก็กดเลือกไฟที่สามารถใช้โปรแกรมได้เราก็กด Enter ปุ๊บก็จะมีไทม์ไลน์ที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นไทม์ไลน์แบบ node ก็คือ node เนี่ย assign ว่าตรงไหนวินาทีที่เท่าไหร่เล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็อาจจะ add ให้มันเป็นอ่าเป็นสีแดง เราก็ลองกด play ดูไฟมันก็จะเล่นแบบที่เราวางไว้ พวกงานที่เป็นมีความสนุกสนานได้พวกงานเต้นงานอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า
ครับ อ่าดีเลย
พวกอีเวนต์ live show อย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกัน